บลากะ บลากะ Merry Christmas ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ เย้ ติงนางนางตังเด็กนะช่างเอ่ยพูดจริงๆไม่ล้อ ก็เพราะรักจึงบอก ออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนรุ่งยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความใน ความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า ติ่งนางนาง ดังดัง รักจริงนะต้องยอ พี่ไม่ใช่มาก่อ มาก่อก็ว่าตามตา ถึงก็ถึงเธอก็รักเธอ ตลอดเวลา อยากจะชวนละเธอมา เธอมาพูดภาษาเดียวกัน รักจริงๆให้ ดังๆหน่อยจ้า มา จำได้ไหมคนดีครั้งนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาตะวันที่สองเรานั้นนะรู้กันก็พอ ติ่งนางนางตังเดงช่างเอ่ยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอ ละนอรุ่งจะขอติ่งนัง ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยนะ รุ่นนี้ต้องรอด เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณพี่มากไม่ได้เจอนานเลยนะครับครับ โอ้ครับผมขอบคุณมากจ้ะขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น รักจริงๆให้ติงนังนะติงนังติงนังทีที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาตะวันที่สองเรานั้นนะรู้กันก็พอ ติงนังนังตั้งแต่ฉันเลยไม่รักจริงนะไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกไม่พอ วันนั้นละนอ ละนอพี่จะขอ ติงนัง เย้ เดี๋ยวนะครับช่วงนี้มีงูเห่าด้วย ฟอฟอฟอ
ลุงอย่าหอบอย่าหอบ
ฮะ
อย่าหอบ
โอ้ยไม่เหลือแล้วพี่รุ่นนี้ ขอบคุณมากเลยครับดีใจมากเลยสวัสดีแฟนๆ FC นะครับของคนลูกทุ่งและ FM 95 ด้วยจ้า มดอะไรกัดนะ อุ้ยขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับผมโอ้โหเนาะนี่ FC แฟนคลับโอ้โหมอบรางวัลมาให้เสริมบารมีก่อนปีใหม่นะครับนี่แน่ เฮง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 ลูก ตรงอยู่ตรงไหนเนี่ย วันนี้เป็นไงมั้งมีความสุขไหม FM 95 เขาจัดให้แบบลิงไซส์ใกล้ศิลปินแบบนี้ดีไหม ชอบไหม เพลินไหม สนุกไหม เบื่อไหม อย่าเพิ่งเบื่อครับวันนี้ทั้งวันเลยศิลปินมากันเป็น ร้อยกว่าชีวิตครับปรบมือดังๆ นะฮะ และ FC ของเรานี่ก็ไม่ต้องบอกรุ่นเลยนะครับวัยรุ่นทั้งนั้นเลย มาแซวบอกรุ่งรุ่งอย่าหอบนะตัวเองอะดูข้อเข่าดีๆแล้วกัน ขอบคุณมากครับเรารักกันแบบนี้แบบคนลูกทุ่งจริงๆครับมีเพลงใหม่มาฝากจ้ะ เนาะ เด็กมันอ้อนใหม่ล่าสุดเลยครับของสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยจ้า แต่งโดยอาจารย์ไพฑูรย์ขันทอง เด็กมันอ้อนขอเสียงเด็กมันอ้อนหน่อยเร็ว17แล้วยังเนี่ย เด็กมันอ่อน อดใจอ่อนไม่ไหว อุตส่าห์แข็งใจยังเพลอไป กับเด็ก ขาวเหมือนมุ้งแถมยังหุ่นถูกสเปคเลยต้องเสียท่า เด็กตัวเล็กๆเนื้ออ่อนๆเด็กมันอ่อน อดใจอ่อนไม่ไหว ต้องทุ่ เข้าไปไม่นึกเสียดาย เงินทอง อยากได้อะไรหามาให้ บังอ่อนทั้งสร้อยทองของผ่อนแล้วค่อยคิดถอนต้นทุน น้ำขึ้นไม่ตักช้างน้ำเดี๋ยวน้ำก็ลงความรักไม่มั่นคงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เหมือนเล่นหุ้น มีเด็กมาอ้อนเนื้ออ่อนๆอ้อนอุ่นๆใครจะไม่กล้าลุ้นถ้าเป็นคุณคุณต้องไม่ปล่อย เด็กมันอ่อนอดใจอ่อนไม่ไหว ต้องรีบตัดใจ คิดทำอะไร สักหน่อย คืนช้าไป จะต้องเสียใจน้ำหน้าจอยเมื่อเด็กมาวอนอ้อนบ่อยๆแล้วใครจะปล่อย ให้ หลุดมือ มีเด็กมาอ้อนด้วยสวยเลยคนนี้ น้ำขึ้นไม่ตักทางน้ำเดี๋ยวน้ำก็ลงความรักไม่มั่นคงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เหมือนเล่นหุ้น มีเด็กมาอ้อนเนื้ออ่อนๆอ้อนอุ่นๆใครจะไม่กล้าลุ้นถ้าเป็นคุณคุณต้องไม่ปล่อย เด็กมันอ่อน อดใจอ่อนไม่ไหว ต้องรีบตัดใจ คิดทำอะไร สักหน่อย คืนช้าไป จะต้องเสียใจน้ำหน้าจอย เมื่อเด็กมาวอนอ้อนบ่อยๆแล้วใครจะปล่อยให้ หลุดมือ เด็กมันอ่อน นะครับเพลงนี้อยู่ในโครงการนะครับสืบสานสร้างสรรค์นะฮะบทเพลงลูกทุ่งของสมาคมนักร้องนะครับโอ้ขอบคุณคุณอามากเลยครับผมโอ้นะ เมื่อกี้สายตาผมก็สอดสายนะไม่น่าเชื่อว่าสายตาเราก็เห็นเป็นพวงๆเหมือนกันนะฮะ แม่ใครเป็นผู้โชคดีนี่นะ แต่ว่าของเรามาทีละใบนะฮะ นี่คือความรักความเมตตาน้ำใจที่มอบให้ขอบคุณคุณอามาก อ๋อฟังแต่เสียงในวิทยุ FM 95เขาเปิดบ่อยติงนังขอบคุณคุณอามากปรบมือให้คุณอาด้วยครับ โอ้เนาะรุ่นนี้เห็นไหมเนี่ยเนาะ ยังแข็งแรงยังหมดกัดตลอดเลยอะ3 4 2ไม่รู้ล่ะ เก็บไว้ก่อนครับค่าเช่าค่าชุดค่าแจกขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้กราบขอบคุณนะครับสำหรับผอ.วาสุแล้วก็พี่ๆน้องๆดีเจทุกท่านเลยของคลื่นลูกทุ่ง FM 95 นะครับขอกราบอำนวยอวยพร Merry Christmas ด้วยนะครับวันนี้แล้วก็สวัสดีปีใหม่ FC ของลูกทุ่ง 95 นะครับ FM 95 ให้มีความสุขความเจริญนะครับรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเนาะ ฝากผลงานของรุ่งสุริยาด้วยนะ เด็กมันอ้อนนะ ยังรักกันอยู่ไหม200 ช่วงนี้ชี้แนะ <laughs> ขอบคุณมากเลยจ๋า เนี่ยไม่ได้เจอกันนะพี่นะโอ้พี่ลำดวนพี่นันสบายดีนะพี่นะโอ้โหมาให้กำลังใจตลอดเลยช่วงต่อไปนี้ครับ ท่านจะได้พบกับศิลปิน